สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนรักไม้มาดูตู้ของคุณจำลองคุ้มน่วมครับ หรือช่างน้อยครับ เป็นตู้โชว์สี่เหลี่ยมสองตอนครับ หนึ่งเดียวในโลกครับทำด้วยมือครับ ส่วนใหญ่ตู้ก็เนี่ยครับรูปแบบจะมาจากลูกค้าที่สั่งครับ ดัดแปลงตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยครับ มันก็จะออกมาเป็นตู้แบบนี้ครับ ถึงเรียกว่าหนึ่งเดียวในโลกครับ ไม่มีเหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนครับ เพราะเป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งทำครับ ตู้ก็จะมีความลึกอยู่นะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า เซนครับ ตัวล่างครับ ตัวบนก็ลึก ห้าสิบ เซนครับ ความสูง สองเมตรสิบครับ เป็นตู้ทั้งหมด สี่ บานเปิดครับ แบ่งบานออกเป็น สอง คู่ครับ อ่า เนี่ยครับ ด้านละ สอง บานครับ ทำจากไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับ ไม้สักแห้งนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องแตกด้านหลังนี่น้อยมากเลยครับ เพราะว่าเราตากแดดกันมาถึง สองสาม เดือนครับ ถึงจะนำมาทำได้ครับ นะครับ ฝีมือของช่างน้อยก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับ คนที่จะทำงานแบบนี้ได้ฝีมือประณีตแบบนี้ได้ต้องมีความชำนาญครับ ต้องผ่านงานมาเยอะนะครับ ช่างเฟอร์นิเจอร์ถ้ามาทำแบบนี้ หลังแรกครับ ไม่ ไม่ได้แบบนี้ครับ ถ้าทำเลยนะครับ ต้องฝึกฝนครับ ต้องใช้ความชำนาญครับ ถึงจะดีแบบนี้ได้ครับ หลังแรกก็ทำไว้ใช้กันบ้างครับ หรือขายราคา ย่อมเยาบ้างครับ บางคนว่าถามทำไมซื้อถูกซื้อแพงก็มีนะครับ บางทีช่างใหม่ๆก็ทำออกมา ผลงานยังออกมาไม่ดีครับ ยังไม่เป็นที่ต้องการของลูกค้าครับ เขาก็จะ ขาย แบบคล้ายๆแบบถอนทุนเอาค่าไม้ก็มีนะครับ บางช่างครับ บางคนนะครับ แต่ว่าถ้าช่างมีฝีมือแบบนี้ครับ จะมีลูกค้าสั่งทำประจำครับ เนี่ยครับ ทำกี่หลังกี่หลังก็ขายหมดครับ เพราะว่า เขามีลูกค้าประจำอยู่แล้วครับ นี่ครับ ถ่ายดูด้านในครับ ด้านข้างก็เป็นกระจกครับ เป็นบานกระจกตู้เป็น ตู้ลักษณะตู้โชว์ครับ เป็นตู้โชว์สองตอนครับ ใส่บานกระจกครับ ทาสีออกมาแล้วจะสวยงามมากครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปทาสีแล้วครับ เป็นตู้สั่งทำนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีวางขายนะครับ ใครสนใจก็ สั่งทำได้ครับ นะครับ แต่คิวจะนานหรือจะเร็วนั้นก็ ก็อยู่ที่คิวแต่ละช่วง งานแต่ละช่วงนั้นด้วยนะครับ นี่ครับ การสั่งก็จะมีมัดจำอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นหลักประกันของคนทำครับ แล้วก็เป็นหลักประกันของคนซื้อด้วยครับ ว่าได้สั่งงานแล้ว สั่งของแล้วครับ ช่างก็จะได้สบายใจครับ มีเงินมัดจำลูกค้าเอาแน่นอนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ